บ้านนะ
ใส่ถ่านมาจากบ้านเลย กลัวที่นี่ไม่มีถ่านขาย ก็เลยใส่ถ่านมาเลยค่ะ
ฮะ แม่ที่นี่มีถ่านขายป่ะ มีแล้วป้าเป็นจะกายใส่มาทำไมล่ะ อ่ะเอาน้องบองมาเปล่าๆก็ได้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่วิ่งวิ่งไปซื้อถ่านแค่นี้
กลัว อ๋อ ไม่เป็นไร เออ ป้า ป้าเบญจกายกลัวแม่หนูเหนื่อย
ไม่เหนื่อย
อืม อืม
แต่ถ้าเวลาถ้าเวลาหนูจะไปหนูหนูถ้าถึงเวลาไลฟ์สดหนูก็หนูก็จะขับขับรถมอเตอร์ไซค์ไปแต่หนูไม่ได้ขับเองนะคุณแม่ขับให้
อ๋อ ไปซื้ออะไรคะ ไปซื้ออะไรเอ่ย
ไม่ได้ไปซื้ออะไรถ้าถึงเวลาถ้าถึงเวลาไลฟ์สดนั้นหนูก็ แม่จ๋าก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านให้หนู
อ๋อ นี่ นี่พูดถึงจากตลาดใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ ไปขายของพอถึงเวลาไลฟ์สดก็จาก จากแผงแล้วก็มานี่เลย
ใช่
สนุกกว่าไหมคะ ระหว่างขายที่ตลาดอืม
สนุกกว่าค่ะ
สนุกกว่า
แต่แต่ไปอยู่ที่นู่นไม่ได้เพราะว่าไฟมันเสียดวงหนึ่ง
ที่บ้านนู้นใช่ไหม
ใช่ที่บ้านหนึ่งหนึ่งเจ็ดทับสามมามันเสียมามันมันเสียดวงหนึ่ง แล้วหนูก็ถามว่าแม่ทำไมไม่ไม่ย้ายบ้านหนูน่ะ อ้าวก็ก็มันก็มันไฟเสียแล้วเนาะ
อ๋อ
แล้วแล้ววันนั้นใครจะอยู่อ่ะอ้าวก็เขา ก็เขาจะเก็บแล้วไง
ค่ะ
แม่ก็บอกแบบนี้
บ้าน บ้าน แล้วบ้านนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งเจ็ดทับหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดทับหนึ่งเก้า โห จำแม่นจังเลยลูก
ใช่ เอาก็หนูมาอยู่ตั้งนานแล้วเนาะหนูก็จำได้เนาะ
อ๋อ หนูก็จำได้ หนูมาอยู่นานแล้ว
ใช่ ใช่
อืม
อ่ะ แต่คือคือปัญหานี่แหละตัวสีชมพูจะลงมาหาพี่ก้องแล้วจะจะลงมาทับคอมพี่ก้องเลยอ่ะ
อ๋อ ตัวสีชมพู อ๋อตุ๊กตาสีชมพู
นี่
ปัญหาคือจะลงมาเล่นกับพี่ก้องแล้วอืม
ไม่ใช่จะจะลงมามา มามาตรงคอมแล้วของพี่ก้องเนี่ยอืม
อ๋อ
ถ้าถ้าลงถ้าลงมาแม่บอกแม่บอกว่า พี่ก้องก็บอกว่าซื้อคอมให้ให้ให้พี่ก้องใหม่เลยนะ
อ๋อ ซื้อให้พี่ก้องใหม่นะ
ใช่
ทำไมล่ะคะ
ใช่ ว่าโดนหักนะ อืม
อืม
ใช่โดนพัง
อ๋อ ค่ะอืม
อืม ต้องบอก นู่นตู้เซฟหนูก็มี
น้องบอก อ๋อ ตู้เซฟ
ตู้เซฟ
ใส่อะไรคะตู้เซฟ
ใส่เงิน
ใส่เงิน โอ้ย ซี อี โอข้าวหอมมีเงินเยอะต้องใส่ตู้เซฟเลยเหรอคะ
ใช่
โอ้โห
แต่แต่ตอนนี้ใส่ไม่ได้ แต่ถ้าใส่มาก็
ค่ะ
ถ้าใส่มาก็ ก็กดก็กดไม่ได้หนูก็เลยต้องใส่กระปุกออมสินนม ขวดนม
อ๋อ ขวดนมเป็นกระปุกออมสิน
นู่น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 
ไหนไหน
นู่นอยู่นู่น
อ๋อ ขวดนมเป็นกระปุกออมสิน
ใช่แม่มามามันติดอยู่ในเครื่องซักผ้าแม่ก็เลยก้มให้หนู
อ๋อ
นี่ไง
เคยใส่นมกินบ้างไหมคะ
อืม
เคยใส่นมกินบ้างไหม
ไม่
ไม่ใส่ทำไมล่ะคะ
ไม่ อืม หนูเล่น
อ๋อ เอาไว้เล่น อันนี้
นี่ไงนี่ไงที่หยอดเนี่ย
อ๋อค่ะ
เปิดได้ด้วยนะอือ
ไม่เห็นมีตังค์หยอดเลยอะ
เอาก็ก็วันก็ก็เมื่อกี้แม่แม่ให้หนูไปแล้วไงแล้วอยู่ไหนแม่
อืม
หล่น หล่นแล้วหายไปไหนอะ นี่ไงอยู่นู่นไง
อืม อืม
มามามันอยู่ในเครื่องซักผ้า
อืม
ใช่มันมันหล่น ในเครื่องซักผ้า
กี่บาทคะลูก
กี่บาทแม่เหรียญอะไรเหรียญห้า
อืมเหรียญ
เหรียญห้าบาท
ขายของตลาดนัดสนุกไหมคะ
เหรียญห้า สนุกค่ะ
อืม ขายได้บ้างไหม เราไป เรานานแล้วเราไม่ได้ไป พอไปแล้วขายได้บ้างไหมคะ
ขายได้
อืม
เขาเขาซื้อแต่ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดทอดหนูอ่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่เพราะว่าเขาเขารู้ว่าฝีมือน้ำบักทอดอร่อยอะสิ
อ๋อ เขารู้ว่าฝีมือน้าปัดทอดอร่อย
ใช่ฝีมือน้ำบักกับฝีมือน้าอ้อทอดอร่อยอะสิ
อ้าว แล้วน้องข้าวมีฝีมือหรือเปล่าคะ
เออไม่มีค่ะหนูมีแต่เรียกขายอย่างเดียว
อ๋อ หนูทอดไม่เป็น
หนูหนูเรียกขายเขาเขาโพดกับเนยให้ให้นาด้วยนะ
อ๋อ
น้าอ้ออ่ะ
หนูเชียร์ หนูเชียร์ลูกค้าให้
ไม่ใช่หนูหนูเป็นคนเรียกขายของ
อ๋อ อ๋อ หนูเป็นคนเรียกขายของ แต่หนูทอดไม่เป็น อืม
ใช่
เหนื่อยไหมคะลูก เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
อืม
แต่แต่หนูไม่เหนื่อยหรอกเพราะว่ามีแม่ให้กำลังใจอยู่
โอ้โฮ มีแม่ให้กำลังใจอยู่
แต่แต่แม่ใส่เสื้อสีขาวแม่ไม่ได้ไปไหนหรอก
ไม่ได้ไปปฏิบัติธรรมใช่ไหม ใส่เสื้อสีขาวเฉย
ใช่ใส่เสื้อสีขาวเฉยๆนี่ไงวัดที่เราไปไหนแม่
ๆอ๋อ
นั่นไงนั่นไงริมแหลมน่ะวัด
แหลม ๆอ๋อ
วัดวัดที่เราไปอ่ะ
อ๋อ เคยไปปฏิบัติธรรมไหมคะ ไม่เคย
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อ กดไลค์ให้ใครล่ะคะ ให้หนู โอ้โฮ เก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก